ครับสวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ กดคลิกความซ้ายนะครับพี่น้องนะครับเนี่ย คลิกกระดูกนะครับเนี่ย เสียงดังๆเลยพี่น้องเนี่ย ความซ้าย300นะครับแล้วก็มาคลิก ไม้ประดูนะครับเนี่ย ดังขึ้นกันครับพี่น้องอันนี้ก็300พี่น้องเนี่ยชุดละ300พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อแล้วก็หมักวินกระดูกงามๆนะครับงานกึ่งจากช่างจีนนะครับผมสั่งมาขายพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย งามๆเลยถึงสวยๆไล่สวยเลยพี่น้องเนี่ย นะครับตัวนี้ คู่ละ150 บาทสามารถ โทรสอบถามได้ 085 745 7439นะครับตามนี้นะครับตาม
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภุสุคน มื้อนี้ก็ คือเอาพี่น้องมาทงมาทา มาขอกล้วยของพี่สุวรรณนะครับมาเบิ่งกล้วยงามๆราคาดีๆเบาๆมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีกล้วยมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ FC ของช่องตระกูลกอพอเพียงหรือเกษตรกรนะครับที่เบิ่งช่องตระกูลกอพอเพียงอยากได้ไปเลี้ยงหรือแบ่งปันไปก็มาเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดราคาแบบใดจังไดเนาะก็มีแบบใดแน่สายพัฒนาเรียบร้อยแล้วก็มีพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นเอาไว้นี่พี่น้องมีแบบให้เลือกหลากหลายพี่น้อง โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแบบใดแน่ มีแม่แบบใดมีตัวแบบใดผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะบ่คลิกความซ้าย บ่คลิกกระดูก บ่คลิกไม้ประดูแล้วก็มักวินกระดูกนะครับ 0857457439 หรือสนใจอยากได้เสื้อพี่น้องเสื้อ ไปใส่งามๆโกโก้นะพี่น้องเนาะก็ราคาตัวละ300 บาทนะครับมีไซส์ M ไซส์ L กับไซส์ XL เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปใส่กะ ตามที่ผมขึ้นให้เบื้องนี่แหละพี่น้องโอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่าสิมีแบบใดแน่มื้อนี้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับไปเบิ่งนำกัน มาหอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องป๊าดพุ่นน่ะเอา โอ้แม่บักใหญ่เลยพี่น้อง
ยืนดีละ
โอ้ตัวนี้มันมีชื่อบ่พี่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
บ่ทันตั้งชื่อพี่น้องเอา
ไปตั้ง
สูงหลายปานใดครับนี่
136ครับ
136เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องแม่อ่างอ่างเลยเนี่ย
สวยครับ สวยอ่าง
เนี่ยสาย
ตกน้ำเลี้ยง
เพชรอุดรของแท้ล่ะพี่น้องเนี่ยอ่างอ่างหูฮักๆนี่นี่
แมน มึงตาก็รู้
เนี่ยพี่น้องตาโปโปหูฮักๆนี่ครับผมพาพวกนี้ตอนนี้เพิ่นนั่นสถานะท้องบ่ครับนี่
ตาโปโป ท้องครับรับประกันท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือนเนาะ
ครับ
ท้องตัวใดฮะ
ท้องเจ้าซันครับ
ท้องเจ้าสั้นเนาะ
ครับ
ท้องเจ้าสั้นเด้อพี่น้องรับประกันท้องพร้อมนะครับนี่พอเขาเจ้าถ่ายรูปส่งมาให้โยเขาเจ้าว่า ตอนนั้นถ่ายไว้เราบัดนี้มันหาบ่เห็นว่าซั่นก็มียืนยันว่าพี่น้องก็วิดีโอตรวจท้องก็มีเนาะ
มีครับ
วิดีโอการตรวจท้องทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
รับประกัน
รับประกันตัวนี้สูง136เนาะ
ครับตก
สูง136กล้วยหัวต้านแยกลูกออกเด้อพี่น้องเนี่ยมันก็เลยว่าท่านได้อ้วนเชียนะครับลูกหัวตาออก ไปบางอาทิตย์เมื่อกี้นี่พี่น้องนี่ครับนี่ลูกเพิ่นได้ลูกไส้เมื่อกี้นี่รอบเมื่อกี้นี่ มันออกไปเดี๋ยว แต่ว่าคนสีหลอกเล่าเด้อกล้วยตัวนี้พี่น้องดากเปิดๆเนี่ยสวยเลย เนี่ย อ่างๆถ่ายมะนาวตัด
อ่างบ่ต้องห่วง
ครับเนี่ยถ่ายมะนาวตัดเลย เนี่ย ตัวนี้เปิดราคาอะไรปะเนี่ยครับพี่
เปิด 35,000ครับ
อ้าวพี่น้อง 35,000 บาท
ครับ
ประกันท้องพร้อมเด้อท้องจะสั้นพี่น้อง <laughs> ประกันท้องพร้อมท้องจะสั้นนะครับ
ครับเราเบิ่งตัวจริงเด้อสวย
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้พี่น้อง เปิด 35,000นี่คือ ราคานี่ก็จะต่อได้ไปหลายเด้อพี่น้องเด้อราคาเบาๆเด้อนี่ประกันท้องไอ้พร้อมพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย
ถ้าเปิดบ่ง่าย
ใต้เปิดครับมันได้อ้วนเทียเด้อพี่น้องเด้อมันอ้วนนี่โอ้ มึงบ่เจิดเลยควายตัวนี้
สวย
บ่งี้เลยล่ะหัวโหนกย่างดีพี่น้องมึงหนาเขา นะ ควายยังสดๆอยู่เด้อพี่น้องครับมึงหนาเขา
ลูกที่สองในท้อง
เนี่ยลูกที่สองในท้องเนี่ยมึงเล็บมึงหยังเนาะเช็ค เล็บงี้ดีพี่น้องเอาเช็คให้เบิ่ง ขวัญก็ดีครับขวัญหามเงินหาบทองนะครับนี่ ขวัญมาหนีมาวนตกสวงนี่พี่น้องนี่ ท้ายครับท้ายนี่ท้ายเปิดเลยนี่เพื่อนท้ายเปิดนี่
สวย
กว้างๆนี่ครับนี่ ยิ้มก็สวยนะพี่น้อง
อ่างใหญ่พร้อมพุ่นล่ะ
อ่างยี่ๆนี่ ยืนดีครับ ขาประทกหางบ่ดอกเนาะ
หลายเอาไป
ประกันน้ำนี้วะ
มียาประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้ทุกอย่างนะพี่น้องเด้อ
อาแหงครับ
เบอร์โทรนะครับ
084
084
392
392
8051
8051ของพี่สุวรรณฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับงามๆเลยตัวนี้ มื้อนี้ใส่แว่นบูเลยพี่น้องว่าเป็นคาราบาว
เย็บตา
เก็บตาว่าท่านพี่น้องนี่ครับหน้าตาแม่ก็สวยเลยคุ้ยเชื่องๆนะพี่น้องนี่ครับหูดีมันยังครับเนี่ย จับก็บ่ดิ้นบ่ยังพี่น้องเนี่ยหูดี
อุตสาวท้องให้เรียบร้อยแล้ว
ของเจ้าซัน3 เดือนแล้วพี่น้อง
ครับ
โอเคครับผม
ใส่หญ้า
ผู้ใดอันมีหมองเลี้ยงมีหญ้าหลายก็เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเนี่ยสายพัฒนาให้เรียบร้อยแล้วสูง136รับรองลูกออกมานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องใหญ่แท้ เพราะว่าแม่136แล้วลูกก็ต้องไปก็แม่อยู่แล้วพี่น้อง
สีอีกอย่างสีสวยเนาะ
ครับสีหลอกเล่าโอเคครับผม เบิ่งตัวต่อไป มาเบิ่งตัวที่สองของคอกของพี่สุวรรณครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อายุหลายมันเลยฮะ
อายุปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเนาะ นี่พี่น้องนี่ ลูกตัวอะไรนี่ครับ
ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกชายแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเนี่ย สายเลือดชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับ ประกันตรวจ DNA ได้เลย
โอ้
สืบที่ไปที่มาได้
มีทั้งอันใบ
ครับ
หลอดครบแล้วก็ตรวจดีเอ็นเอได้เลย
ครับ
สำหรับตัวนี้เนาะ
ราคาสมกับ 4,000 แล้วเนาะ
<laughs> ควายตัวนี้มันนั่นมันโดนน้ำเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย
มันบ่มีหญ้า
มันบ่มีหญ้าเพราะว่ามาอยู่นำเพิ่นนี่มันรอรอเด้พี่น้อง
รอพุ่น
หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำตาออกข้อแตกพญาอยู่เด้อพี่น้องขาแข้งก็ดีดี เสียอย่างเดียวมันโดนน้ำเลี้ยงเลยพี่น้องเนี่ย
จ้อย
เนี่ย มันจ่อยกระสันมันไปคักกว่านี้ครับควายตัวนี้พุ่นนะข้อเขาข้อดีดีควายหน่อยตัวนี้พี่น้อง เนี่ย เบิ่งดอกเขาเด้อพี่น้องพุ่นนะ เนี่ยขวัญแก้ว นี่ครับ เขาแก้วเด้อพี่น้องนี่เขาแก้วเล็บแก้วนี่เห็นบ่นี่คือพอเลย เนี่ย ตาแต้มแจ่มจ้ำพุ่นนะขวัญก็งามงาม
ตรวจ DNA ได้
ขวัญสองทางนะครับ แล้วก็ขวัญหามือหนาบทองมี
มีที่ไป
ท้ายก็สวย หางก็เลื่อยเขาอยู่เด้อพี่น้องนะไข่ก็สวยสวย
สวย
ควายหน่อยตัวนี้
นี่แต่มันตรงน้ำ
ราคาได้ครับนี่
เปิดได้ 19,000 ครับ
อ้าวพี่น้อง
19,000 ครับ
ควายราคา 19,000 บาทพี่น้อง <laughs> ปาดมันบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อพี่น้อง มันควายงามราคาควายเนื้อเอาง่ายซะพี่น้อง <laughs> เนี่ยล่ะราคาควายงามดอกเป็นราคาควายเนื้อ โอ้ผู้ใดสนใจเนี่ยมาเบิ่งตัวจริงเลยเด้อพี่น้องบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเนี่ย มันนั่นหันไปถือหม่องหญ้าหลาย
เออต้อง
ครับๆฉีดยาบำรุงหัวอาหารเนี่ยนะโอ้พี่น้องซัดขึ้นซัดขึ้นเลยได้ควายซ้ำเนี่ยเนี่ยหน้าตาก็หล่อดีเนี่ยหล่อๆเลยพี่น้องพุ่นนะบ่ธรรมดาเด้อครับ
หลายๆนี่
เนี่ย เอาเบิ่งกันคักๆเลยพี่น้องไข่ก็สวยประกันตำหนิเนาะ
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างตรวจดีเอได้ครับ ลูกแก้วฟ้าตัวนี้
ได้ฮอดใบฮอดหลอดหลอดสองหลอดพุ่นเด้อ
ได้ฮอด <laughs> นี่ครับ ประกันทุกอย่างเลย ของอันพี่สุวรรณตัวนี้
ผสมได้สองหลอด
ผู้ใดสนใจก็
ผสมกับ 4,000 แล้ว
ราคา 19,000 บาท
ครับ
ก็โทรมาสอบถามหน่อยเนาะ
ครับ
ขอเบอร์ครับ
084 392
084 392
8051
8051พี่สุวรรณนะครับสุวรรณฟาร์มกล้วยงามนี่แหละพี่น้องบ้านพิกัดเฮาก็อยู่บ้านกุดฮู้เด้ออำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาได้ครับ มาเยี่ยมชมมาเล่นน้ำก็ได้ครับ มาเบิ่งว่ามันสมในวิดีโอเฮาบ่แต่ว่าส่วนมากในวิดีโอมันตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้องหันเบิ่งในวิดีโอตัวซ้ำนี่มาเบิ่งตัวจริงก็ต่างกันตาเด้อพี่น้องต่างตาเด้อ ผู้ใด
คนสูงไทยกล้องก็ยังสั่นละ
ครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอาพิกัดก็อยู่อำเภอสุวรรณคูหาน่ะหรือเบิ่งในวิดีโอแล้วถืกใจแล้วอยากต่อรองราคาก็โทรมาเลยพี่น้อง24 ชั่วโมง มีรถรับส่งพร้อมทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวแม่ท้อง 3 เดือนท้องจะสั้นสูง136ตัวนั้นก็เปิดแค่35,000บ่แพงพี่น้องตัวนี้ก็19,000เนาะพี่น้องเนาะสองตัวนี้ละผู้ใดสนใจก็โทรมาได้พี่น้องของสุวรรณฟาร์ม โอเคครับผมมื้อนี้ช่องตระกูลกวางก็มานำเสนอ ราคาควายงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อหรือเอาไปเลี้ยงเนาะผู้ใดอยากได้ก็มองหา หรือติดต่อมาได้สอบถามมาได้ หันบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าขออยากรู้หยังก็โทรมาถามก่อนก็ได้ ข้อมูลต่างๆ อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่องตระกูลกอพอเพียงลงขายในช่องนี้แหละพี่น้องอย่าลืมนะครับ สนับสนุนกันได้ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเขาจะหาควายงามราคาดีๆมาฝากไหมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ